Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้มิสเตอร์มอร์แกนมาอยู่ห้องซ้อมดนตรี ร้านขายเครื่องดนตรี แล้วก็เป็นโกดังเครื่องดนตรี <laughs> อยู่ที่นี่นะครับของท่านอาจารย์หนุ่ยนะครับเอ่อต้องบอกว่าเรามีเครื่องดนตรีเยอะจริง ๆ แต่เราจะไม่ได้คุยกันเรื่องของดนตรีหรอกครับ เราคุยกันเรื่องที่มาของวงดนตรีวงหนึ่งที่ชื่อว่า The Cowboy Maejo ก่อตั้งมาแล้ว สี่สิบปี
สี่สิบ
เมื่อกี้ก็คุยกับอาจารย์ว่า สี่สิบ ปีมาถึงนี่ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรและ มาถึงยุคที่มีห้องซ้อมเป็นของตนเองแล้ว มีเครื่องดนตรีของตัวเองแล้ว
เออ
ก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็มีเราที่ที่เรียนจบไปแล้ว เราก็มากลายมาเป็นชมรมศิษย์เก่า วง The Cowboy Maejo นะครับ ซึ่ง ก็แน่นอนครับ ตอนนั้นเนี่ย ก็ต้องมีกลุ่ม มาเพื่อ support กับรุ่นน้องใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่คือเดิมทีอะกลุ่มเก่าก็มีอยู่นานแล้วนี่มีอยู่นานละ
ครับ ก็รู้จักกัน
รู้จักกัน
อ่ายังติดต่อสื่อสารกัน
แต่ว่ายังไม่ไม่มีการสื่อสารไม่มีการติดต่อข้างใน
ครับ
ข้างในผมก็เข้ามาอยู่ผมเป็นนักดนตรีเก่า
ครับ ครับ
แล้วก็พอมารู้จักกับคุณกิติ
ครับ
รุ่นห้าสองรุ่น
พี่กตินี่ห้าสอง
ห้าสองห้าสอง
มือลีดมือลีด
นี่นี่นี่กับนี่นี่กับคนนี้มือคีย์บอร์ด
เล่นวงเอ่อปีเดียวกัน
ใช่เขารุ่นห้าสองแล้วเขามาชวนผมไปเล่นทุกวันเนี่ยเดิมทีเนี่ยยังไม่มีอะไรนะเราก็เล่นด้วยกันมีกิติมีคุณหม่อม
ห้าสอง อ่า หลังจากจบมาแล้ว
หลังจากจบเพิ่งเนี่ยตอนที่ผมโอนย้ายมาอยู่แม่โจ้เนี่ยยังไม่รู้จักกันนะยังไม่รู้จักกัน
ครับครับครับ
พอโอนมาอยู่แม่โจ้ดนตรีเป็นสื่อ
ครับ
เขาก็สืบมั้งว่าเออพี่หนุ่ยก็เล่นดนตรีอยู่นี่เป็นคาวบอยเก่า
ครับ อืม
ก็มาทักทายกันบ่อยๆทักทายกันก็รู้จักกันก่อน
ครับ
ก็เล่นด้วยกันก่อนเล่นด้วยกันออกงานด้วยกันก่อน
ครับ
ครับจ็อบไปเรื่อยๆมารู้จักกับคนนี้อีก
ครับ
นี่หลังจากนั้นมาเราก็เลยคิดกันว่าเฮ้ยมันมีศิษย์เก่ากับศิษย์ปัจจุบันเราก็มีชมรมสองชมรมดิ
อ่า
ผมจะตั้งเอ้ตั้งชมรมข้างในเป็นชมรมศิษย์ปัจจุบัน
ครับ
จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่เล่าให้ฟังแต่พอตั้งชมรมเสร็จไม่มี
ครับ
support จากชมรมศิษย์เก่าไม่เกิดแน่เพราะฉะนั้นรุ่นนั้นก็มีประธานชมรมมี
ครับ
เลือกคนคนแรกใช่ไหมนี่ครับคนนี้ครับนี่ นะ
อืมคราวนี้คราวนี้ยุทธศาสตร์ก็คือว่า
ประธานขวัญ
เอ่อข้างในมีชมรม
ข้างในผมเป็นคนประสาน
ตั้งชมรมข้างนอกขึ้นมาอีกหนึ่งชมรมเป็นศิษย์เก่า
ตั้งชมรม support หนุน ศิษย์เก่า
เป็นศิษย์เก่า ซึ่งก็จะมีนักศึกษาที่เรียนจบไปแล้วว่างั้นมาแม่โจ้คือคาวบอยของเราทุกรุ่นก็กลายมาเป็น
เออใช่ เออ ซีรีส์สี่ซีรีส์ห้าซีรีส์หกซีรีส์เจ็ด
ครับ ครับ มาเพื่อ support น้องๆทีนึง
น้อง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 ซีรีส์แปด
ครับ
ผมผมมาอยู่นี่ตั้งชมรมนี่ชมรมข้างในเนี่ยเป็นซีรีส์แปดละ
ครับ
อยู่ประมาณนั้นแต่อาจจะไม่ได้เจ็ดแปดหรือเจ็ดเก้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดอ่าแสดงว่าของอัดนะชมรมรุ่นนั้นนะ
ครับ
ตั้งแต่ซีรีส์เจ็ดสิบแปด
ครับ
ไปปลายซีรีส์เจ็ดไปปลายตั้งชมรมดนตรีสากลขึ้นมา มีประธานชมรมคนแรกก็คือน้องอัดนั่นแหละเจ็ดแปดเจ็ดแปด
ครับ นั่นคือชมรมที่อยู่ในมหาวิทยาลัยยังเรียนหนังสืออยู่
ยังเรียนหนังสืออยู่
แต่ทีนี้เราก็มาตั้งชมรมข้างนอกอีกชมรมหนึ่งศิษย์เก่า
ข้างนอก ศิษย์เก่านี่ประธานต้องคุยกับประธาน
อืม นี่ครับ นี่ครับ ประธานขวัญของเราก็คือเป็นประธานชมรมศิษย์เก่าวง The Cowboy Maejo
แม่โจ้
ศิษย์เก่าคือคาวบอยเปโจ
ชมรมนี่เราจริงๆแล้วเนี่ย เราก็รู้จักว่าคุ้นกันอยู่แล้ว รุ่นพี่รุ่นน้องแต่ยังไม่ได้รวมกันเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ครับ
ยังไม่มีกิจกรรมอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ ถึง เอ้ย เราต้องมีการหรือว่าตกลงปรงใจให้ท่านประธานขวัญมาเป็นประธานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงฮะตอนนั้น
จริงจริงๆแล้วเนี่ยชมรมนี้ตั้งมาก่อนประธานคนแรกจะเป็นพี่กิติ
ครับ
ครับเป็นพี่กิติตั้งก่อนหน้านี้ประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ครับ
เป็นพี่กิติไม่ใช่ผมเป็นพี่กิติเป็นประธานคนแรก
ครับ
แล้วพอแกถึงจุดหนึ่งที่ซึ่งแก รู้สึกว่าจะต้องหาคนใหม่ละแกก็เลยอ่า
ครับ
ให้ผมมาเป็นแทน
ครับ
แต่แต่ที่
ก็ได้ประมาณ
เข้าใจว่าซีรีส์ห้าไม่สามารถที่จะคุยกับซีรีส์หกซีรีส์เจ็ดซีรีส์แปด ซีรีส์ห้าซีรีส์หก
ครับ
ก็ห่างกันนิดหน่อยสี่กับห้านี่เขาอยู่ด้วยกัน
อืม
คุณกิติกับผมนี่เป็นเป็นเป็นแก๊งแก๊งซีรีส์คนแก่เพราะงั้นเนอะสี่กับห้าเนี่ยเพราะเขาอยากได้ประธานชมรมคนที่อยู่ซีรีส์กลางๆ
อ่า
เอ่อ
หกเออ
กลางๆจะได้ประสานงานรุ่นเก่าแล้วก็รุ่น
รุ่นใหม่ได้
ใหม่ได้ใช่ครับ
นะครับ ก็ ประธานขวัญของเราก็ รับหน้าที่ดูแลประสานงานรุ่นน้องรุ่นพี่ ตอนตอนที่รุ่นน้องเนี่ยเขาสร้างชมรมทาง ข้างนอกชมรมข้างนอกก็มีส่วนช่วยในการให้เกิด
ใช่ครับ
เครื่องดนตรี
ก็ตอนนั้นนี่ชมรมไม่มีแม้แต่ห้องซ้อม
ครับ
ครับ
ยุคยุคซีรีส์ไหนเอ่ย
ยุคซีรีส์เจ็ดปลายๆเนี่ย
โอ้โห
คือก่อนหน้านั้นเราจะมีที่อนมใช่ไหมครับข้างบนแล้วก็ย้ายมาที่สนามอ่าติดโดมใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม
โดมก่อนหรือว่ายังไงอาจารย์ เหมือนจะโดมก่อน
ตอนนั้นพอออกไปทำงานนี่แหละคนที่จะเล่าเรื่องนี้ต้องหาต้องคุณมอร์แกนต้องไปสืบหานะซี
อืม ต้องไปตามหา
อ่า
รีส์ไหนที่ย้ายไปตรงไหนแล้วหก
ตอน
แต่แต่
ระเหิน
เราตอนเรานี่อยู่อนม
แต่รู้ละ ผมอยู่อนมแล้วก็พอผมจบไปเนี่ยช่วงสักสักสองสามปีเนี่ยผมยังเข้ามาเยี่ยมน้องอยู่
ครับ
น้องโดนย้ายไปอยู่ใต้ถุน อินทนินไอ้ใต้ถุนของ
สนามกีฬาใต้ถุนอัศจรรย์ไม่มีหลังคา
ครับ
เออ
ไม่ไม่ใช่อาจจะเป็นศูนย์กลาง
อ๋อ
ศูนย์กาญจนาใช่
ใต้
ศูนย์กลาง
อาจารย์
ศูนย์กลางซึ่งเป็นที่จอดรถแล้วก็มืดทึบเลย
อ๋ออยู่ใต้ถุนศูนย์กลาง อืม
น้องอยู่
อืม
มืดมาก
ตรงนั้นอ่ะ แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ละว่าน้องอยู่ที่ไหนผมก็ไปทำงานที่อื่นไปอะไร
อืม ใช่
ครับครับครับ
อย่างเงี้ย
ใช่
อ่าแล้วกลับมาอีกทีคือเขาก็มาอยู่แถวแถวห้องเก็บของอะไรแถวแถว อาคารใหม่ที่ที่เขาเรียกว่า
ป๋าป๋าก็ไม่อยู่
อ่าไม่อยู่แล้ว
นี่ต้องต้องต้องไปถามป๋าต้อง
อ๋
ไม่มีแม้แต่ห้อง
ถามป๋าละ
อคือป๋าเกษียณไปแล้ว
ซ้อม เกษียณไปนานแล้ว
เออนั่น
อืมก็เลยกลายเป็นว่า เออไม่มีใครมาช่วยดูแลตรงนี้
เจ้าไม่มีสาร
ไม่ไม่มีเลย
โอ้โหที่ไปเรื่อยเลย <laughs> ตอนตอนรุ่นพี่หม่อมนี่คืออยู่ตรงไหนครับอยู่
ครับ
เอ่ออยู่ที่หลังโดม
อ่าหลังโดมอันนี้
อ๋อรุ่น
อ๋อ
ก่อน
นี้ยังอยู่หลังโดมเหรอ
ห้าสองยังอยู่หลังโดมด้วยกันอยู่เห็นไหมเห็นไหม
อ่าอยู่หลังโดมก็ก็ซ้อมกันอยู่แถวๆนั้นนะฮะ
นั่น
ก็ดึกๆเขาก็จะมาบอกว่า สถานีวิทยุใกล้ๆเขาถูกรบกวนด้วยเสียงการซ้อมของพวกเราก็ขอให้เบาๆลง
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหสถานีวิทยุยังโดนรบกวนผมว่าวงนี้นี่
เล่นเล่นดังขึ้นเรื่อย
ตอนตอนรุ่นห้าสองนี่พี่กิตินี่แกรุ่น
ห้าสองนี่แหละเนี่ยเนี่ยห้าสอง
นี้ใช่ไหม รุ่นห้าสองเล่นเล่นแนวอะไรตอนนั้นเพลงส่วนใหญ่
ๆเออก็ก็เพลง Free Bird เพลงทั่วๆไปเพลงวัยรุ่นสมัยนั้นนะฮะ
ยุค ยุคนั้นนะฮะพีเบิร์ดนี่ก็คือยุคกำลังเฟี้ยวนะสมัยนั้น
กับ ใช่แล้ว
นะฮะอาจารย์ก็ยังเล่นนะฮะ Innocent Free Bird อะไรเงี้ยนะ
เล่น เล่นเล่นใช่ใช่ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นวงสตริงเมืองไทยกับสากล
อ๋อ
ตอนนั้นสากลยังตลอดเลยเพราะเพลงป๊อปคนไทยวัยรุ่นยังยังยังฟังเพลงป๊อปเพลงสากล
ครับ
เพลงหา
ตอนรุ่นห้าสองนี่ เขาก็มีอันนี้หรือยังครับว่าเวลาหลังโดมเอ้ยโดมมันก็จะมีเหมือนเราเรามีพี่แอดพี่เล็กอะไรเงี้ยห้าสองมีไหมครับไปเล่น
เออ
ตอนรับน้อง
ก็
คอนเสิร์ตเจ็ดวัน
ก็ก็มีก็มีคอนเสิร์ตที่ก็ก็เพลงแรกที่ขึ้นมาปิดไฟมืดแล้วก็ขึ้นมาเพลงสามัคคีก็
เอ่อ
เอ่อประทับใจมาก
ให้เราไปเล่นด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ใส่ชุดนายร้อยเลย
โอ
แล้วก็
้
ไฟไฟเปิดขึ้นมาก็ทุกคนก็คิดว่าจะต้องเป็นประธานมาปล่อยกฎอะไรบางอย่าง
อ่า
ปรากฏว่าเป็นเพลงเอาร้องรำทำเพลงก็เฮฮากันไปนะ
โอ้โห
ก็เป็นความประทับใจ
ในยุคยุคยุคนั้นมีอาจารย์ที่ปรึกษาหรือยังครับ
ก็อาจารย์สุบินนะ
ครับก็ป๋าก็มาดูแลตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ก็ก็ตอนนั้นก็งงๆเอ๊ะท่านท่านนี่มาได้ยังไง
ดนตรีไม่เป็นสักอย่างแต่เก่งเครื่องเสียง
แต่แต่รู้สึกว่าท่านท่านชวนไปดื่มเหล้าที่บ้านบ่อยนะ
อ่านั่นนั่นคือความสามารถพิเศษนะ
อันนี้ประทับใจเหมือนกัน
ผมมาวันแรกนี่ผมก็มาเล่าลำไยนั่นแหละครับ <laughs> ป๋าก็เอามาให้ผมโดยเฉพาะเลยว่านี่นะดองมาเป็นปีเลย
นั่นนั่น
<laughs> คุณผู้ชม
วันสุดท้ายเลี้ยงส่งเนี่ยแผลเป็นอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
ก็ไปกินเหล้ากินบ้านป๋าแล้วเลี้ยงส่งขี่มอเตอร์ไซค์ยืมมอเตอร์ไซค์ป๋ามาขี่แล้วก็ขากลับไปก็ยังดีอยู่นะขาไปยังดีอยู่นะขากลับมาซอมบี้เลย แผลเป็นทุกวันเนี่ยบ้านป๋าแล้วแหละครับ
ตอนประธานขวัญนี่รุ่นอะไรนะ
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่ง
อืมซีรีส์
คาวบอยซีรีส์หกแล้วต้นต้น
ต้นต้น ซีรีส์หกต้นต้น
ซีรีส์หก
ยังอยู่ที่อนม
ยังอยู่ที่อนมพี่นั่นแหละมารับน้อง
<laughs> ผมไม่รู้ไปทำอะไรครับ ตอนนั้นนี่รุ่นนี้เล่นเพลงอะไรจำได้ไหม ยุคนั้นยังเล่นเพลงอะไร
หมายถึงว่า
เป็นเป็นเพลงไทยไหมตอนตอนนี้
อ่าครับ
ยุคนั้นเนี่ยเล่นเล่นเพลงประมาณ
เล่นเป็นเพลงสตริงมากกว่า อ่าหลงกล อ่า
อ๋อเป็นพวกหินเหล็กไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ใช่ เล่นเป็นแนวกึ่งร็อกละอ่าครับหกหนึ่งนี่จะเป็นสามชิ้นเพราะหานักดนตรีไม่ได้
มาออกอย่างนั้น สามชิ้นเหรอ
ครับสามชิ้น
ตอนนั้น
เพราะว่ารุ่นรุ่นพี่เขาสเปคเขาสูงเขาจะคัดออกไป จะเหลือแค่หัวกะทิ
โอ้โห
ก็เหลืออยู่แค่นี้สามสี่คน
สุดยอดจริงนะ
ครับ เดี๋ยวก็เลยไม่ไม่ครบองค์ประกอบมีเบสกลองกีตาร์เนี่ยกับนักร้องเล่นกันมาสองสามปี
อืม
ครับแล้วแล้วตอนนั้นนี่ เอ่อวงนี้ถือว่าแบบโด่งดังไหมรุ่นเราเนี่ย
สมัยนั้นวงแม่โจ้ The Cowboy นี้ก็คือดังที่สุดในแม่โจ้ละคือแทบจะไม่มีเวลาว่างเลย
อืม
ทุกสาขา
แทบ ทุกอาทิตย์เขาจะต้องเรียกอะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ต้องเรียกไปงานใบเนียงานเลี้ยงสาขา
คือมีงานตลอดว่างั้น
มีงานตลอดครับสมัยนั้น
ถือว่ากำลังฮอตมาก
มีงานอยู่ตลอด ฮอตครับ
แล้วย้อนกลับไปรุ่นรุ่นห้าสองนี่ไปรับงานนอกไหมครับเล่นข้างนอกไหม
เอ่อเล่นแต่ในสถาบันนะส่วนใหญ่ก็เวียนไปทุกสาขา แต่แต่รุ่นห้าสิบสองนี่จะมีสมาชิกเยอะหน่อย
ครับ
ตกแล้วเก้าคนนะ
อู้
ไปไปสาขาไหนนี่เรียกว่าเปลืองเปลืองสุรา
ถึงเล่า
คือคาราบาวยังสู้ไม่ได้นะ
โอ้เก้าคน
เก้าคนเนี่ย
เยอะมาก
ก็ก็คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดกับเปียโนอย่างละตัวสองคน
อ๋อ
อันนี้ถือว่าเยอะ
อ๋
เพราะ
มาก
อ
สมัยนั้นเนาะ
แล้วก็
มีกลองมีเบสมีกีตาร์
มีทั้งกี ใช่
คีย์บอร์ดสองตัว
มี นักคีย์บอร์ดสองตัวแล้วนะมี
นักนักร้องก็สอง
นักร้องอีกนะ
นักร้องก็สอง
แล้วกิติก็ถ้ารวมกิติด้วยก็เป็นสาม
กีตาร์สองไหม โอ้โห
นะครับ ตอนนั้นถือว่าเป็นเป็นยุคที่เปลืองเหล้าที่สุด
<laughs> รุ่นเปลืองเหล้ารุ่นห้าสอง
สี่ สี่แปดนี้มีห้าเฉพาะนักดนตรีนะ
ห้า ครับ
แล้วก็นักร้องหญิงอีกสองอ่ามีนักร้องหญิงด้วย
อ๋อ
ภาพที่รถตู้แล้วมีป้ายเดอะคาวบอยขึ้นไปนั่นนะเป็นงานแรกที่เราไปเล่นที่บ้านไผ่ขอนแก่น
นั่นเป็นรุ่นเป็นรุ่น
รุ่นผมไปกับป๋าเออน่ะนั่นนะ
อ๋อ แล้วเกิดอะไรขึ้นไปถ่ายรูปตรงนั้นนะ
ก็มันขึ้นภูหินเอ่อแถวพิโลกแถวเขาค้อก็จอดรถพัก
ครับครับ ครับ อ๋อ
เราป๋าก็ตั้งกล้อง เราไปถ่ายรูปกัน
โหมันเป็นภาพคลาส้สิกมากนะฮะ
โอ มีเพื่อนอยู่บ้านไผ่คนหนึ่งอยากจะให้แม่โจ้ไปเล่นที่นั่น
โอ้โห
นั่นแหละเดอะคาวบอยเป็นที่มาไปเล่นเดินสายครั้งแรกออก
ครั้งแรก
ออกงานบ้านไผ่ขอนแก่น
ภาพ ภาพในตำนานผมรู้สึกว่าอยู่แถวนี้ อาจารย์แขวนไว้แถวนี้ที่นี่ใช่ไหม
ภาพนั้นนี่
เออยังยัง
เดี๋ยว
มันใช่นี่ป่ะ
เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูนะภาพนั้นเป็นภาพที่ผมใช้ประจำเลยเกี่ยวกับเรื่องของคาวบอยแม่โจ้นะเพราะว่ามันคลาสสิกมากแต่ผมยังจำภาพเหมือนอยู่ในทุ่งนาอะไรสักอย่าง
ไม่ เออใช่ใช่ใช่ อยู่บนภูหินไอ้บนบนเขาอะเขาค้อเขาเขาอะไรประมาณนั้น
เขาค้อ ภูเรือป่ะ
ภูเรือเขาค้อแถวเนี้ยแถวแถวทางจะไปขอนแก่นอะ
อ่าทางนั้น
อืม
จะมีเขาแล้วก็เอ้ยเหนื่อยละ ก็เลยแวะแวะถ่ายรูป
ก็แวะพักถ่ายรูปกันตามภาษาศิลปินนะ
ฝีมือป๋า ศิลปินฝีมือ
โอ้ภาพนั้นนี่คลาสสิกสุดๆ
อันนั้นเต็มวงเต็มวง
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของคาวบอยจนมาถึงรุ่นหลังๆนี่รุ่นนี่น่าจะ
ซีรีส์
ครับผม
ซีรีส์อะไรเลย
ผมหกเก้าครับ
หกปลายปลาย
เก้านี่หก
หกปลายปลาย
หก
หนึ่งใช่ไหม
หกหนึ่งครับ
ต้น
หกหนึ่งมาหกเก้า
หกเก้าครับ
ตอนนั้นนี่เรายังมีการออดิชั่นเข้ามายังไงตอนที่มาดู
เอ่อออดิชั่นส่วนตัวก็คือคนละคนเลยครับออดิชั่นเข้ามาก็คือเบสก็เพลงนี้ได้ไหมเพลงนี้ได้ไหมเพลงนี้ได้ไหม ก็ มีคนมาสมัครสามสี่คน
ครับ
กลายเป็นผม
ก็คัดเลือกเอาเบสเบสอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ เผอิญมือโซโล่ของหกเก้าคุณบอยเขาเอาหมดเลยเขาอยากเล่นเขาอยากเป็นเขามาออดิชั่นกลองก่อน
อ่า
ไม่ได้
อ่า
คุณโจ๊กหกเก้าขิงเพราะว่าเคยเล่นกับเอ่อน้ำหมูพงเทพอะไรพวกนี้เนาะเจอมือกลองขิงไม่ไหวมาทางเบสละ
อ่า <laughs> อ่า
เบสเบสเบสก็ไม่ไหวกลายเป็นโซโล่
อ่า อ่า
ร้อง
อ่า
ตกลงแล้วได้เล่นโซโล่ครับพี่คุณบอยหกเก้าอืมนั่นแหละ
ครับ อ่ะเราก็เลยมือเบสได้เราไป
ได้ผมไป
มีสมาชิกกี่คนตอนนั้นรุ่น
ตอนนั้นตอนนั้นน่าจะมีประมาณ หกคนครับแต่นักร้องสาวออกไปสองคน
ครับตอนที่เข้ามาออดิชั่นคือเอ่อไปออดิชั่นที่
ที่ใต้ใต้เอ่อ
ที่ ใต้ตึกอนมที่ห้องประชุม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ใต้ศูนย์กลาง
ใต้ศูนย์กาญจนาภิเษกใช่ครับ
อืม
ศูนย์การเนาะซีรีส์ที่ไป
ใช่ครับใต้ศูนย์กลางโอ้โหมืดมากครับขอบอก
ครับแล้ว แล้วคือมีคนมาสมัครแล้วก็มาที่เขาเลือกทีละคนหรือยังไงฮะทีละตำแหน่ง
คือเข้าไปเข้าไปออดิชั่นเนี่ยทีละคนครับทีละหนึ่งคน
ก็สมมติมือเบสก็
ตอนนั้นพี่หกเจ็ดพี่หกเจ็ด
มาเล่นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พี่เอ็กพี่เอ็กครับพี่หกเจ็ดเขามาเขามาแล้วเพลงนี้ได้ไหมเพลงนี้ได้ไหมอยากอยากจะลองฟังเพลงนี้บ้างเคยเล่นเพลงนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เจอคุณโจ๊กหกเก้าเลยครับอันนี้ขอบอกเข้าไปออดิชั่นกลองก่อน ที่ไหนได้เขาตีสามช่าเขาตีหมอลำเขาเนาะเขาอยู่กับน้ำหมูพงเทพครับก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นว่า
อ่า ครับ
ไอ้นี่แหละตีแน่นดีคุณโจ๊กพืชผักหกเก้าสองปีต่อเนื่องผมสัตว์ปีกสองปีต่อเนื่องคุณบอยการตลาด
อ่า
marketing นะครับสองปีต่อเนื่องคุณแนนนักร้องสาว
ครับ
ก็ส่งเสริมการเกษตรสองปีต่อเนื่องเหมือนกันแล้วก็จะได้น้องชายหกเก้า สี่ปีสัตว์ศาสตร์
ตอนนั้นรุ่นเรานี่พอเข้ามาแล้วนี่เราเล่นเพลง
ทุกแนวเลยครับโอ้โห
ทุกแนว
ทุกแนวทุกค่าย หมอลำคำเมืองลูกทุ่งสตริง เอาหมดครับ
ตอนนั้นห้องซ้อมเราอยู่ที่ไหน
อยู่ใต้ศูนย์กลางครับ
ตรงนั้นนะมีเครื่องดนตรีมีอะไรครบไหมตอนนั้นในยุคนั้น
อย่างมืด ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกว่าจะได้จากรุ่นพี่ที่เขาให้มาก็มีแต่ มันไปหายตอนไหนก็ไม่รู้
หมายถึงว่าตอนรุ่นเราให้ไปไหม
ใช่ครับ
มีมีครับ
พวกพี่ๆเขาให้
อ๋
เขาก็จะ
มา
อ
บริจาคไปเรื่อยๆเพราะว่าหลังจากรุ่นหกเก้านี้น่าจะไม่เป็นชมรมแล้ว
ใช่ครับบริจาค
ไม่เป็นชมรมที่สังกัดมหาวิทยาลัยแล้วเป็นชมรมอิสระซึ่ง ต่อเนื่องกันมาเอง
อ๋อ
มันมันหลุดไปแล้วแต่รุ่นผมยัง
ใช่ครับ
ไม่มีป๋า
เป็นอยู่นะ
ไม่มีป่าครับ
อ่า
แต่รุ่นนี้มีป๋า
ครับมีครับมี
ต้องไปหาเชื่อมต่อแล้ว
อ่าแล้วใครใครปรึกษาใครเป็นที่ปรึกษา
ไม่มีเลยครับ
อ่าเป็น
ก็กลาย
ไม่มี
กลายเป็นอิสระชมรมอิสระ
มันมันมันจะไม่มีที่ปรึกษาเนี่ยมาไม่แน่ใจตั้งแต่หกหกหรือเปล่านะ
อ๋อ อื
อื
เนี่ย
ม
มนะครับคุณผู้ชมนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาเป็น
ประมาณนั้น
เขาว่านอก
อะไรเนี่ย ไม่มีใครเป็นเจ้า
นอกคอกครับบอยนอกคอก
โลนินโลนิน
โลนินโลนินใช่ใช่โลนิน
ใช่ไหม
โอ
โลนินคือว่าไม่มีหัวหน้า
้
ไม่มีหัวหน้า
ครับหัวหน้าไม่มีก็ต้องดิ้นรนอยู่กันเองจนกว่าเขาจะมาช่วยนี่แหละ
ครับ
แต่ยังส่งต่อให้น้องได้อีก
นะครับ เออ
เนาะ
จนกลายเป็นว่ารุ่นปัจจุบันเนี่ยเอ่อแม่โจ้มันมาถึงรุ่นอะไรนะแปดสิบแปดไหมปัจจุบันนี้
แปดหกหรือแปดเจ็ด
อ่ายังมีคาวบอย
แปดเจ็ด
ยังยังมีครับมี
อยู่ ใช่ไหมฮะก็ผมเห็นเขาก็มีติดตามเพจมีทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นกันอยู่นะครับตอนรุ่นผมออดิชั่นนี่ ใต้อนมจะมีห้องประชุมแล้วก็มีรุ่นพี่มีป๋าเนี่ยไปนั่งกันแล้วก็เขาจะเรียกกัน ประมาณสองสามร้อยคนน่ะในห้องนั้นเต็มเลยครับแล้วก็เรียกมาทีละคนอ่ะ มาถึง สมัครตำแหน่งอะไรอ่านักร้องครับนักร้องเพื่อนผมคุณชาญวิทย์นี่ก็ไปถึง
ยังไง
ผ่านไปสองอะไรนะเพลงภาพสายตาเธอนั้นมันดีจำได้เลยอ่ะไม่ผ่านไม่ผ่าน
เออ
ไม่ผ่านโดนไล่ออกไปไม่ผ่าน ผม ผมไปโซโล่ผมให้ผมไม่ได้ร้องเพลงนะผมไปโซโล่ผมไปโซโล่เพลง Night in Bangkok ของน้าแหลมมอริสัน
อ๋อ แล้วแหละมัน
อืม
ครับแต่ว่ารุ่นผมเป็นโควต้าคือได้ได้โควต้า
อ๋อ
ถ้าใครที่ได้โควต้านักดนตรีจะได้ คะแนนทุกวิชา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เขาเขาให้มันเล่นวง band ไม่ใช่เหรอโควต้าดนตรี
ทำไมผม
คือตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยได้เป็นโควต้าของนักดนตรีเดอะเดอะคาวบอยนี่เลยครับ
อืมอ๋อคาวบอยก็มีโควต้า metal band ก็มีโควต้า
ใช่
อืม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 
ผมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสาขาไอ้ทุกๆวิชาที่สอบของภูมิ
ทุกวิชาที่สอบ
อืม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 
ทัศน์เนี่ย ถ้าผมไม่ได้คาวบอยเนี่ยคือผมจะไม่ได้เรียนเลย เพราะผมสอบไม่ผ่านหรอกครับเพราะว่าวันที่ไปสอบนี่ผมเมาปลิ้นไปเลย
เออ
ว้าว แต่มาแต่มาพอมารุ่นผมไม่มีการได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่
อ่า
อืม
ผมมาเทอมแรก ศูนย์จุดแปดสอง
เพราะว่าตอน
ศูนย์จุดแปดสอง
ตอนยุคนั้นเราได้โควต้าแล้วก็จะมีมือเบสมือกลองมีทุกคนจะได้เขาเรียกว่ามีมีคะแนนให้
อ๋อเป็นโควต้ามา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น
อืม
เราจะเหนือคนอื่นอยู่แล้ว ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกรายวิชาไปสอบอีกนิดหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
สอบอีกนิดหน่อยของผมเนี่ยขนาดสอบอีกนิดหน่อยของผมเนี่ยนะได้ไปยี่สิบแล้วผมยังได้เป็นตัวสำรองเลยนะคือยังสอบไม่ติดอ่ะแต่ได้ตัวสำรอง
โอ้ อ๋อ
รอให้เพื่อนสละสิทธิ์แล้วผมถึงจะเข้าแต่ปรากฏว่าในยุคนั้นเนี่ยเขาจะมีตัวสำรองเอาไว้แล้วเขาจะบอกว่า ในเทอมแรกเนี่ยตัวสำรองเนี่ย
ทด
จะต้องเรียนอ่าทดลอง
ทดลองเรียน
ทดลองเรียน
เรียนอ่ะ
อื
ใช่ครับ
คือคุณจะต้องเรียน
ทอรอ
ม
ให้ได้เกรดเท่านี้แล้วถึงจะได้ผ่าน
อืม
ผมก็เลยได้เข้ามาทดลองเรียนแล้วก็ผ่านเข้าไป
โอ้ศูนย์จุดแปดเก้าก็ไม่ผ่านเลย
ศูนย์จุดแปดสองครับ
ศูนย์จุดสอง
ไม่ไม่ใช่เก้าแล้ว
ฉะนั้นพอยุคนั้นจะเป็นโควต้าคือโชคดีที่ที่เล่นดนตรีได้
โอ
ถึงได้เข้ามาเรียนนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นไม่ได้เรียนหรอกครับผมถึงบอกว่าการเป็นความภาคภูมิใจของผมคือผมได้เป็นนักดนตรีคาวบอยฮะ
้ นี่
เพราะไม่เช่นนั้นผมไม่ได้เรียนหนังสือที่แม่โจ้นะฮะคาวบอยตอนรุ่นผมตอนเย็นเราจะไปซ้อมของอาจารย์ของพี่พี่หมอเป็นไงจะเป็นเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
เออ
เออก็ซ้อมกันเองนะอาจารย์อาจารย์ไม่ได้มาควบคุมอะไร
ตอนเราจะนัดซ้อมกันตอนเย็นๆไหม
ใช่เหรอ
เหมือนเหมือนกันใช่ไหม
ก็ก็ถือว่ามีความรับผิดชอบสูงนะตอนนั้นก็เป็นการฝึกทำให้รู้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะ อย่างหนึ่งที่ผมอยากเอ่อเสริมก็คือว่าพวกเราอยู่ผิดที่ผิดทาง
อ่า
ถ้าหากว่าในยุคนั้นเนี่ยเอ่อมหามหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเอ่ออุดมดนตรีพวกเราก็คงไป
ครับ ครับ
แต่แต่เนื่องจากว่าทักษะพื้นฐานทางดนตรีของเราถ้าไปที่นั่นก็คงจะอยู่ระดับท้ายของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเรามาที่เกษตรนี่ก็ถือว่ามีความโชคดีนะครับเราก็ได้
คือเรามาอยู่หัวเลย
ก็ก็คือได้ได้ได้เรียนเรียนเป็นรองเล่นดนตรีเป็นหลัก
หัวเลยเราอยู่หัวเลย ใช่ครับ
แต่แต่แต่ก็ต้องต้องฝากไว้ถึงในอนาคตเนี่ยนะครับเพราะว่า ปัญหาที่เกิดกับลูกผมเองเนี่ยในเรื่องของคนที่จบจากมหิดล
ครับ
เขาไม่สามารถที่จะเอาใบ อนุญาต การเป็นครูได้
อ่า
แต่แต่ว่าข่าวที่ออกมาเมื่อสองปีนี้เองของกระทรวงศึกษาธิการนี่นี่ล่าสุดเลยนะว่าคืออย่างเก่งมีทักษะในการเล่นเบส
ครับ
หรือว่าน้องเล่นกีตาร์ลีดได้ดีเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะไปเป็นครูได้นะอันนี้เป็นประกาศของกระทรวงศึกษาธิการว่า
อื ม
โรงเรียนหรือว่าโรงเรียนนานาชาติหลายแห่ง
ใช่ครับ
เราสามารถที่จะไปสอนได้แต่เขาเขาลดหย่อนในในกฎเกณฑ์ข้อนี้มามากแล้ว
ครับ โอ้อันนี้เยี่ยมมาก
ก็ถือว่าเป็นโชคดีเป็นโชค
ครับนี่เรื่องราวของคาวบอยนี่สนุกสนานนี่ยังเรายังรวมตัวกัน
ยังไม่ครบ
เดี๋ยวถ้ามากันมากกว่านี้นะฮะผมว่าโอ้โหคงจะมันกว่านี้แน่ฮะ
เก้าสิบปีแม่โจ้
นะ
อ่า
งาน เก้าสิบ ปีแม่โจ้เนี่ยคาวบอยเราก็จะมารวมตัวกันด้วยนะครับ เอ่องานเขาจะมี สิบหกถึงยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมปีนี้นะครับ แต่แม่โจ้เนี่ยคือแต่คาวบอยของเราเนี่ยเราก็จะมากันอยู่นะครับ ใครมาวันไหนก็มากัน แต่เราก็จะมาเจอกันด้วยนะฮะก็จะมีเวทีกลางด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
เวทีกลางนี้ติดผมรับงานมาแล้วอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกแล้วก็ทางมหาลัยก็จะติดต่อว่าพี่ขอวง
ครับ
The Cowboy ช่วงหนึ่งวันที่ยี่สิบสาม
อืม ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามธันวาขอวงคาวบอยสองชั่วโมง
เป็นงานเลี้ยงไหมอาจารย์ งานเลี้ยงใช่ไหม
งานเลี้ยงแต่ว่าผมบอกว่าขอขอก่อนไอ
อืม
ขอก่อนพิธีการเพราะหลังพิธีการเขาจะมีหลายวงเพราะฉะนั้นเราก็เลยยี่สิบสามนะครับคาวบอยทุกรุ่นนะรับงานไว้แล้วนะครับยี่สิบสาม
อ่า อ่า ครับ
สองชั่วโมงตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม
โอ้โหกำลังมันกำลังสนุกกับเวลานั้นนี่นะฮะ
นั่นนั่นนั่น
พอตอนนั้นยังไม่เมา
ตอนนั้นยังไม่เมาใช่ใช่เรียกแขกได้แต่แล้วแล้วหน้าวงหน้าหน้าหน้างานใหญ่ก็จะมีอะไรนะฮะลานคาวบอยเลยครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นั่นมีมีลานคาวบอย
มีเมืองคาวบอย
เมืองคาวบอยเมืองคาวบอย
เมืองคาวบอย
นี่แล้วข้างล่างก็มีกิจกรรมคาวบอยมีเดินลงเดินเล่นมีแบนโจบูแก๊สกันเต็มไปหมดแล้วคุณผู้ชมครับ ผมอยากจะเชิญชวนนะ
อ่า
อยากจะเชิญชวนศิษย์เก่าแม่โจ้ศิษย์เก่าวงเนืองคาวบอยหรือคุณผู้ชมทั่วๆไปนะครับ มาเยี่ยมชมงานนี้นะครับ เกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปีวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ สนุกแน่นอนนะครับอ่ะก่อนที่เราจะจากกันไปอยากให้พี่ๆฝากถึง น้องๆคาวบอยรุ่นหลังๆหน่อย จากใจอยากจะบอกอะไรน้องๆว่าอ่ะให้ให้ท่านประธานก่อนดีกว่า
ก็อยากให้น้องๆสานต่อความเป็น The Cowboy นะครับ ก็พวกพี่ๆก็จะช่วยสนับสนุนเต็มที่ครับ
อ่ะพี่หม่อมครับ
ก็ดนดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับก็ก็อย่าละทิ้งมันนะครับเพราะเมื่อชีวิตทำงานได้มีความมั่นคงแล้วก็กลับมาเล่นดนตรี
โอ้โห คือเราเล่นดนตรีเป็นหลัก <laughs> เรียนเป็นรอง
เล่นเป็น
ผมนี่เล่นดนตรีเป็นหลักเรียนไม่ได้เรียนเลยนะ
โอ้โห
อ่ะให้น้องเก่งฝากถึงรุ่นน้องของเราบ้าง
ก็ฟังเพลงบ่อยๆฟังเพลงเยอะๆก็แล้วกันนะครับเล่นหลายๆแนวเข้าไว้ผมนี่ลูกทุ่งสตริงเพื่อชีวิตหมอลำคำเมืองทุกแนวเล่นหมดเลยครับ
ครับ โอ้เยี่ยมมากครับอาจารย์หนุ่ยครับอาจารย์หนุ่ยฝากถึงรุ่นเหลนแล้วมัน
รุ่นเลนนะ
เหลนเลยครับ
รุ่นเหลน
นี่บอกไว้ก่อน
ครับ
รุ่น สี่สิบแปด ที่มารุ่นแรกเนี่ยผมได้โควต้ามาเรียนเศรษฐศาสตร์
อ่า
โดนรุ่นพี่สถาบันเก่ากดดันมากๆ
ครับ
เขาให้มาเรียนหนังสือไม่ได้ให้มาเล่นดนตรี โดนรีทายมาซ้อมดนตรีทุกวัน
อ่า
โดนเหน็บแนมจากรุ่นพี่ทุกวันท้ายท้ายท้ายแน่ท้ายแน่เสียชื่อเกษตรตากเสียชื่อท้ายแน่
นี่
ผมลบคำประมาทนั่นเลย บอกน้องๆนะฮะว่าเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่น
อืม
ตอนเย็นจะมาซ้อมดนตรีถ้าการบ้านไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
ไม่ลงมาซ้อมผมทำนี่เป็นกิจวัตรทุกวันเลยฮะน้องๆแบ่งเวลาให้ดีนะฮะ
อืม ครับ
แบ่งเวลาเลยเล่นดนตรีมาซ้อมดนตรีซ้อมได้เสร็จแล้วก่อนที่จะไอเล่นดนตรีนะทำการบ้านรับผิดชอบงานทุกอย่างให้เสร็จก่อนเราลงมาซ้อมดนตรี
ครับ ครับ
ทำอย่างนี้ทุกวันเกรดเทอมแรกไม่เหมือนไม่เหมือนศูนย์แปดสองศูนย์จุดแปดสอง
ไม่เหมือนมือเบส ศูนย์จุดแปดสอง
นะฮะ
ศูนย์จุดแปดสอง แต่ก็เอา
เกรดเทอมแรกนี่เกือบสี่ครับ
โอ้โห
นะเกือบสี่ขาดไปวิชาเดียวที่ได้ B
ครับ
นะนอกนั้นเต็ม A หมดอันนี้คือการแบ่งเวลา
อืม
เลยบอกน้องๆไว้เลยว่า ใจรักเล่นดนตรีมีความสุขเล่นไปเถอะน้องแต่ว่าแบ่งเวลาให้การเรียนบ้าง
ครับ อืม
ถ้าคุณแกะกีตาร์แกะเพลงทุกเพลงได้คุณแกะตำราเรียนคุณได้สบายมาก
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ไหม
สุดยอดครับ
อ่า
เป็นไงล่ะครับไอ้แกกีตาร์นี่ฝึกอยู่นั่น
นี่
โอ้โห
แหละ
เราฝึกอยู่นั่นแหละ
แกะได้
เออ
ใช่แต่อ่านหนังสือ
แกะเพลงยาก
ยากขนาดไหนยังหาเวลา
ยังได้
ตำรามีเป็นบล็อกให้แล้ว
อ่
เออ
ท่องเนื้อเพลงยังท่องได้
า นั่นไง
ท่องตำราท่องไม่ได้มันรู้ไป
ครับ นี่คือเรื่องราวของคาวบอยครับฝากไปถึงน้องๆแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมครับถ้าหากว่ามาเที่ยวแม่โจ้อย่าลืมนะครับเราฝากไว้งานเกษตรแม่โจ้เก้าสิบปีสิบหกถึงยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เจอกันและเจอพวกเราด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณทุกชีวิตที่นี่ด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณครั
สวัสดีครับ
บ
เย้
The Cowboy แม่โจ้มาร่วมกัน The Cowboy แม่โจ้มาสร้างสรรค์ มอบความ